อันนี้ถุงเงินกับถุงทองนะครับ มาอยู่กับเราวันแรกนะครับ
อืม
ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ
ป
ครับ นี่ครับ คนชอบแมว โอ้ยมืดเลยมองไม่เห็นเลย ถุงเงินกับถุงทองนะครับ
อะ
ครับ น้องเจชอบไหมครับ ถุงเงินกับถุงทอง
กัด
ครับ มันกำลังกิน ยำยำยำ นี่ น้องเอ้ยน้องเจเดี๋ยวลื่นอย่าเพิ่งไป เจจะเดินมา อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา นี่ น้องเจทำน้ำหก กินน้ำที่น้องเจทำหก ยำยำยำไอ้หย่อยหย่อย หย่อยหย่อย
พ่อขา
ขา
พ่อเป็นพ่อมาเหรอ
พ่อเป็นพ่อมัน นี่ถุงเงินถุงเงินสวัสดีครับสวัสดีครับเอาหนีหนีหนี
มาหาพ่อดอน
อันนี้ถุงทอง
มาหาพี่มา
ถุงทองสวัสดีครับสวัสดีก่อน
มาจ้า พ่อ
นี่ถุงเงินถุงเงินสวัสดีครับถุงเงินสวัสดีครับ สวัสดีถุงเงินเฮ้สวัสดี อะไรอะไรอะไร นายเป็นใครอะไรนายเป็นใครนายเป็นใคร
พ่อ
จุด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 